ปาด สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มาแล้ว มาแล้ว แม่ค้านางมาแล้วด้วยจ้าปาด พุงข่อยนี่ไหม อุ้ย พี่น้อง ข่อยจะตื่นเจ้าของหมด ข่อยตื่นเจ้าของหมดแหม่ซุมื้อนี้ข่อยหาเสื้อผ้าใส่ก็บ่ได้ข่อยก็เลย ลางานมื้อนี้วันอาทิตย์ลางานมาออกกำลังกายเขาออกได้สองมื้อแล้วเด้ แต่สมัยตะกี้ก็ออกดูอยู่แต่ขี้คร้านก็เป็นขี้คร้าน ขี้คร้านออกกำลังกายมื้อนี้ก็ได้โอกาส มื้อนี้ก็ได้โอกาสมาออกกำลังกายจักโมงแล้วนี่ จริงๆออกมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วแหละ ออกมาครึ่งชั่วโมงแล้วพี่น้อง นะแต่ว่า ออกมาครึ่งชั่วโมงแล้ว แต่ว่า นึกคือได้ ว่าหาหมู่ออกกำลังกายกันนะ ว่าซั่นเอาแหละมาเอาแล้วเอาแล้วมา ถ้ามาบิดผ้ากันพี่น้อง บิดไปที่ใดครึ่งชั่วโมงแล้วแหละเหงื่อไหลแต่บ่ไหลดอก เนาะ ตะกี้ข่อยก็มาเฮ็ดคลิปออกกำลังกายอยู่แต่หลังๆนี่ข่อยก็บ่ได้เฮ็ดปานใดดอกข่อยขี้คร้าน ข่อยฟ้าวไปไลฟ์สด หลังๆนี่ก็บ่ค่อยได้ไลฟ์สดดอก ปั่นทีมงานขึ้นมาไลฟ์แทนเจ้าของ ไผสิเว้าได้ตั้งแปดชั่วโมงเนาะ เมื่อยคอแหบคอแห้งหมด มาเด้อมื้อนี้พี่น้องสิพาออกกำลังกายปกติข่อยก็ออกอยู่แล้วสมัยตะกี้เนาะแต่หลังๆนี่ขี้คร้านนั่นแหละบ่แม่นหยังดอกความขี้คร้านของคนเฮานี่มัน บ่ไผเข้าไผออกไผเนาะ มาบิดผ้ากันบิดผีทานี่ดีๆพี่น้องนี่นะเนี่ย เนี่ยบางสิ ปาด แบบมันเหงื่อออกดีเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้าสวัสดีพามาบิดผ้ามื้อนี้ พามาบิดผ้าออกกำลังกายไลฟ์สดจากโมงแล้วกี่สิบโมงแล้วเนาะ สิบโมงแล้วยังออกกำลังกายอยู่แต่ออกมาแล้วครึ่งชั่วโมง ใกล้หมดเขตแล้วอีหยังล่ะ ไม่หยังกรอบแว่นใกล้หมดเขต จ้ากรอบแว่นใกล้หมดเขตว่าซั่น ปาดพี่น้อง สวัสดีจ้า มานี่ มานี่อยู่บ้าน ระหว่างที่ข่อยออกกำลังกายนี่จะบอกว่า เสียงดังเนาะ โอ้ยเนี่ย ท่านี่บิดผ้าพี่น้อง พามาออกเขาได้เอ่ยอย่างพาพามาบิดผ้า สิแลนก็แลนบ่ได้สิกระโดดตบคือสมัยสองปีที่แล้วก็เฮ็ดบ่ได้ หัวเข่ามันบ่ไหวก็เลยได้ ได้เอาท่าบิดผ้ามา ก็เลยได้เอาท่าบิดผ้ามาใส่ มาเล่น โอ้ย ออกไปแล้วก็อยากหัวเจ้าของเด้แต่บ่อยากหัวดอกเพราะว่าข่อยเฮ็ดคลิปนี่ตั้งแต่สะสองสามปีที่แล้วข่อยก็ออกกำลังกายเนาะ โอ้ย สวัสดีจ้า ช้อปปี้ สวัสดีนะใครเข้ามาแล้วตอนนี้กำลัง ทำการบิดผ้าอยู่นะ เดี๋ยวนะโอ้ยน้องอารีสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเดี๋ยวนะอีหยังเหลือเงินก็เข้าโอ้ยดีไหม โอ้ยเนาะเดี๋ยวก่อนเด้อ สู้ๆจ้าจ้าขอบคุณจ้า พี่นางบิดผ้าอีกแล้ว หลังจากที่ไม่ได้บิดผ้าไปเกือบปีหนึ่งเนาะ ปีหนึ่งที่ไม่ได้บิดผ้าเลยน้องอารี เนี่ย ออกมาแล้วครึ่งชั่วโมงขยันแท้ <laughs> ขี้ข้าน เนาะผู้ใดสิออกกำลังกายต้องมีความขยันเด้น้องน้องว่าบ่เนาะ เนี่ย ปาด มันอยู่บ่ได้แล้วเบิ่งติล่ะพุ่งแม่ ไงแห้ง กระโดดกับบ่ไหว กระโดดกับบ่ได้ หัวเข่ามันสิไปก่อน <laughs> หัวเข่าสิไปก่อน ก็เลยมาบิดเอา ก็เลยออกกำลังกายแบบบิดผ้าเอาเหมือนกันแต่ว่าท่านี้ดีเด้พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อบ่เชื่อ ป๊าด เหงื่อ มันได้ข้างหลังนำ มันได้ข้างหลังนำ <laughs> เฮ็ดเป็นเล็กหัว เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวก็ยังได้เหงื่อเด้อพี่น้องเบิ่งติล่ะเนี่ย เนี่ย แต่ก็ใส่ฟิลเตอร์แหน่จักหน่อย เดือนละครั้งอย่างยากเออนั่นแหละมีหมู่แล้วว่าซั่น <laughs> เดือนละครั้งยังยาก พี่ปีละครั้งหรือเปล่าเนี่ยปีหนึ่งแล้วไม่ได้ออกกำลังกายเลยดูพุง น่ากลัว ตอนนี้อยู่ไม่ได้เสื้อผ้ามันใส่ไม่ได้ไง ไปดูเสื้อผ้าที่ตลาดก็มีแต่ตัวเล็กๆหุ่นเหมือนน้ำเหมียวน้องเหมียว โอ้ย ยังวะ เสื้อผ้าสมือนี่ประมาณว่ามีเงินก็ซื้อได้เด้พี่น้อง มีเงินก็ใส่บ่ได้ <laughs> มีเงินก็ใส่บ่ได้เพราะว่ามันใส่บ่ได้มันมีแต่ตัวน้อยๆ เอาใจแต่คนหุ่นดี น้องนะ เดี๋ยวนะ น่าเด้ โอ้ย แลนบ่ไหวก็ต้องมาใส่จังสี่เอา ก็ออกกำลังกายอยู่กับที่ แต่เหงื่อไหลนะ เหงื่อออกเยอะเลย ปั้นปั้นก้นอันนี้นะถ้าน้องเหมียวน้องเหมียวชวนชวนปั้นก้นอุ้ยขั้นหนา พี่น้อง หนาซ้ายสายพอใบหยางหูบอฟิลเตอร์ <laughs> ลืมมาได้คือฟิลเตอร์ <laughs> ไปอย่าลืมฟิลเตอร์เด้อพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวนะ เนาะอย่าลืมฟิลเตอร์กัน ลืมอะไรก็ลืมแต่อย่าลืมฟิลเตอร์ เพื่อความสบายตาสบายใจของเพื่อนๆที่เข้ามาชมไลฟ์ นั่นแหละ ปาดเหงื่อออกดี ประมาณดอกไขมันพี่หลายน้ำแหละ พอไขมันหลายย้ำออกข้าวเดียวมันก็ เหงื่อแตกสักๆอยู่เบิ่งเถอะพี่น้อง จริงๆออกไปแล้วครึ่งชั่วโมงนะ ตอนนี้น้ำหนักเจ็ดสิบสามโลอยู่ไม่ได้แล้วค่ะ เสื้อผ้าใส่ไม่ได้ จะซื้อใหม่ก็ไม่มีเพราะว่า ที่ที่ร้านที่ที่ซื้อประจำเขาก็มีแต่ไซส์ L ไซส์ L ซะส่วนใหญ่ เอ็กซ์ แอล ก็ส่วนน้อย ก็เลยต้องมาจัดการตัวเองก่อนที่จะไปซื้อเสื้อผ้า นะ อืม ปั่นก้นกันทุกคน พุ่งง่ายไงน้องอารีบังจี โอ้ยอยู่บ่ได้ พี่น้อง ขั้นดังผมวาดเนาะ พุ่งนี่แหม่ เดี๋ยวนะ สวัสดีค่ะ ออกกำลังกายกันค่ะ ก่อนที่จะไปเปลี่ยนชุดต้องเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนไม้แขวนก่อนที่จะไปหาซื้อชุดใหม่ต้องต้องต้องเปลี่ยนไม้แขวนก่อน ต้องทำไม้แขวนให้เล็กก่อน <laughs> ปั้นก้นทุกคน สวัสดีจ้าน้องพิมพ์วิไลสวัสดีจ้า คนจ้าโอ้ยเดี๋ยวนะอันนี้ก็สัน คิดถึงพี่นางจ้าคิดถึงเหมือนกัน นู่นแหละจะได้เจอกันก็ตอนพี่หุ่นดี <laughs> หุ่นไม่ดีใส่ไม่ได้กลับบ้าน <laughs> หุ่นไม่ดีไม่ได้กลับบ้านนะไม่กล้ากลับ เพราะว่าอาย อายหุ่น <laughs> ขอบคุณนะหัวใจติ้งติ้งใครเนาะ <laughs> ออกไปแล้วครึ่งชั่วโมงนะทุกคนเพิ่งจะมาเปิดไลฟ์จริงๆน่าจะเปิดตั้งแต่เริ่มต้นเนาะ นี่เลยเดี๋ยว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 ขายของก่อนขายของก่อนแป๊บนึงนะเพิ่งออกไป จริงๆกินประจำนะแต่ว่า กินแล้วไม่ได้ออกกำลังกาย จริงๆกินประจำแต่ว่ากินแล้วไม่ได้ออกกำลังกายเลยกินข้าวแซ่บนี่เลยนะแนะนำเพื่อนๆนะ ตัวนี้เป็นโบตาพีเป็นโบตาพีอาหารเสริมอันนี้ก็คือ โปรไบโอติกช่วยในการระบบขับถ่ายตัวนี้เป็นโปรตีนเสริมเวลาเราออกกำลังกายเนาะ ออกกำลังกายถ้าเราไม่มีอาหารเสริมนะไม่รู้ใช่หรือเปล่าเราก็ฟังเข้ามาแต่เราเราทำแล้วได้ผลนี่นะคะเป็นโปรตีนนะคะเนาะเดี๋ยวจะเริ่มมาปั้นหุ่นใหม่เพราะว่า ไปไป ไปห้าง เสื้อผ้ามีแต่ไซส์น้องเหมียว เสื้อผ้ามีแต่ไซส์น้องเหมียวก็เลยต้องมาต้องมาปั้นหุ่นหุ่นมันน้องเหมียวอีก <laughs> จะได้จะได้หาเสื้อผ้าใส่ได้เพราะว่ามีแต่ไซส์น้องเหมียวนี่นะตัวช่วยตัวช่วยอันนี้โปรไบโอติกช่วยในระบบขับถ่ายนะ ตัวนี้นะคะใครที่แบบว่า ระบบขับถ่ายไม่ค่อยดีตัวนี้ต้องจัดเลยนะคะแล้วต้องบอกเลยว่า อย่างคุณผู้ชายนะผู้ชายที่อายุเยอะๆเขาจะมีกลิ่นคนแก่นะ กลิ่นคนแก่ไม่รู้ใครใครใครเคยได้ยินไหมเวลาที่เราอยู่ใกล้คนแก่เนาะ เรารู้สึกได้ว่าเขาจะมีกลิ่นกลิ่นแพ้ไหมพี่แพ้แพงแพงหรือแพ้จ๊ะไม่แพ้ไม่แพ้ แพงหรือแพ้อ่ะเอาให้แน่ใจเพราะว่าพิมพ์ผิดถ้าแพ้ไม่แพ้นะไม่แพ้ไม่แพ้แน่นอนน้องพิมพ์วิไลน้องพิมพ์วิไล บอกเลยมีกำลังจัดซื้อได้ตัวนี้นะคะไม่แพงถ้าคำว่าแต่ว่าน้องบอกว่าไม่แพ้แพ้ไหม กินกินได้เลยไม่แพ้ไม่แพ้นะเนี่ย กินวันละเม็ดก็ยังดีอย่างน้อยให้ไปเสริมไปอะไรนะ ให้ไปเสริมโปรตีนในร่างกายเราบางวันเราไม่ได้กินอาหารที่มีโปรตีนทุกวันเนาะอย่างเนี้ยอย่างนางเนี่ยโอ้ยชอบมากเลย ปลาร้าสับ <laughs> ชอบเป็นคนชอบกินปลาร้าสับมากเป็นคนที่แบบว่าเออกินปลาร้าสับทีไรก็ข้าวสองจานละมังเลยก็ว่าได้หุ่นก็เลยใบมาแบบนี้แต่ว่านิดนึงนะคะสักเม็ดหนึ่งวันละเม็ดนะคะช่วยเพิ่มโปรตีนวันไหนที่เราไม่ได้กินโปรตีนเนาะเท่าไหร่เท่าไหร่ใช่ไหมอ่าอ่าน้องน้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่ทักหานะน้องพิมพ์วิไลเดี๋ยวทักหาบอกราคานะคะน้องพิมพ์วิไลตอนนี้ว่าไม่แน่ใจเดี๋ยวน้องเหมียวฟังอยู่ไหมเนี่ยน้องเหมียว น้องเหมียวทักหาพี่น้องพิมพ์วิไลนะคะเท่าไหร่มันมีโปรมันมีโปรแต่ในซองเขาเขียนว่าหกร้อยเก้าสิบนะตัวนี้ ข้างซองเขาเขียนว่าหกร้อยเก้าสิบนะคะน้องพิมพ์วิไลนะตัวนี้เจ็ดร้อยเก้าสิบ ตัวนี้มีทั้งหมดถ้าเป็นโปรตีนถ้าเป็นโปรตีนนะคะหกร้อยเก้าสิบเนี่ยมีอยู่หกแคปซูลหกสิบแคปซูลก็คือถ้าทานวันละเม็ดก็ได้สองเดือนน้องพิมพ์วิไลสองเดือนเลยนะ หนึ่งช่วยทำให้กล้ามเนื้อเราแข็งแรงนะเนี่ยเสริมกล้ามเนื้อเราไม่ให้เราเหี่ยวนะไม่ให้เราเหี่ยวเพราะว่าเรามีกล้ามเนื้อเนาะไปเสริมด้วยนะและตัวนี้ตัวนี้จะสำหรับแนะนำเลยนะ จะบอกว่าใครที่มีสามีนะคะเวลาที่เราเดินใกล้เรารู้สึกว่ากลิ่นคนแก่มาอาเฮียเนี่ยเป็นนะ พอกินตัวนี้ไปไม่มีกลิ่นคนแก่นะจริงๆเขาก็ไม่ใช่คนแก่นะแต่ว่าบางคนกลิ่นคนแก่จะมาเร็วมาช้าแล้วแต่เขาเนาะแต่ว่าเหมือนกับระบบร่างกายเขาไม่ค่อยดีเราให้เขากินตัวนี้วันละเม็ด โอ้ยไม่มีกลิ่นคนแก่อันนี้อันนี้ชอบมากเลยแต่ว่าอย่างอย่างอย่างพี่น้องน้องน้องพิมพ์วิไลพี่นางนะ ระบบขับถ่ายไม่ค่อยดีเนี่ยกินตัวนี้ไป รู้สึกว่ามันไปช่วยทำให้ระบบขับถ่ายเนี่ยดีขึ้นเช้ามาก็คล่องนิดนึง <laughs> อันนี้แต่ว่าตัวนี้สมัยก่อนเนาะเห็นพี่นางที่หุ่นดีๆตอนนั้นกินตัวนี้อยู่แต่หลังๆคือกินนะ แต่ว่าไม่ได้ออกกำลังกายฉะนั้นเวลาที่เรากินตัวนี้แล้วเราจะต้องออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยมันจะทำให้เราหุ่น firm นะคะหุ่น firm เหมือนน้องเหมียวนะหุ่น firm เลยนะคะน้องพิมพ์วิไลจ๋าเนี่ยเวลาเราทำงานเนาะจะบอกว่าทำงานนะ ยิ่งยิ่งน้องพิมพ์วิไลทำอย่างพี่นางเนี่ยก็ทำงานใช้แรงงานนะเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ไลฟ์สดเพราะว่าปั้นน้องๆขึ้นมาแต่ว่าพี่นางไปช่วยแพ็คแบกกะละมัง พอได้กินตัวนี้เสริมด้วยแล้วก็กินตัวนี้เสริมแล้วก็ไม่ช่วยเท่าไหร่แต่ว่าได้ออกกำลังกายได้ออกกำลังกายด้วยจะทำให้เราเหมือนกับว่าแข็งแรงแต่ว่าแม่แต่ว่าพี่นางเนี่ยออกกำลังกายอยู่แล้วเพราะว่าแบกกะละมัง ออกกำลังกายโดยการแบกกะละมังก็คือช่วยเสริมได้นะตรงนี้อย่างน้องพิมพ์วิไลก็เห็นว่าวันก่อนแบกโต๊ะเก้าอี้ เอาตัวนี้ไปกินเลยนะเอาตัวนี้ไปกินเลยน้องพิมพ์วิไลเนี่ยน้องพิมพ์วิไลต้องเสริมนะเพื่อความสวยความงามทำไมถึงบอกว่าความสวยความงามเวลาเราแก่เราอายุเยอะเนาะ เราจะมีกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อถ้าตอนอายุน้อยกล้ามเนื้อเราจะมา กล้ามเนื้อเราจะมาแต่พออายุเยอะกล้ามเนื้อเราจะไปหมดมันก็จะเหลือแต่ไขมันนะคะเราก็ไม่ firm ตอนนี้พี่นางมีใบพัดนะ อัดไปสามเม็ดละเดินไซต์งานเลยอ่ะ <laughs> เห็นไหมน้องอารีอัดไปเดินจริงน้องอารีพี่บอกเลยนะว่าเวลาเรากินตัวนี้นะเวลาเรากินตัวนี้แล้วเราไปทำงานที่แบบว่าใช้แรงงานน่ะ ยิ่งไปทำให้เรามีกล้ามเนื้อด้วยโดยที่เราไม่ต้องออกกำลังกายเยอะเลยจริงไหมน้องอารีจริงไหมเห็นไหมน้องอารีบอกว่าอัดไปสามเม็ดเลยพี่เดินไซต์งานสบายเลยเห็นไหมเห็นไหมนี่แหละพี่นางถึงบอกว่าพี่นางกินแล้วแต่พี่นางแบกกะละมังไงพอแบกกะละมังปุ๊บพี่นางก็เลยเหมือนกับออกกำลังกายในตัวเราไม่ได้แบบว่านั่งเป็นคุณนายในออฟฟิศอย่างนี้ใช่ไหมเรานู่นแบกกะละมังเดินไปหนึ่งชั้นสองชั้นสามพี่นางก็เลยก็เลยแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ ยังยังไม่ค่อยเหี่ยวเท่าไหร่เพราะว่ากล้ามเนื้อมันสร้างตลอดเวลาอยู่แล้ว <laughs> นะและกินตัวนี้บอกเลยดีนะ เราไม่จะไม่ค่อยหิวด้วยนะน้องน้องน้องพิมพ์วิไลเนี่ยบอกเลยกินตัวนี้ดี ใครที่รักสวยรักงามบอกเลยนะอย่าพลาดตัวนี้เลยผู้หญิงเรานะต้องเสริมไว้ ได้วันละเม็ดก็ดีนะเพราะว่า เขาเรียกอะไรนะเรายังอายุยังน้อยเนาะ เซลล์มันยังไปสร้างกล้ามเนื้อได้ถ้าเราอายุเยอะแล้วสร้างไม่ได้แล้วนะออกกำลังกายอยากออกกำลังกายอยากสวยเหมือนสาวๆก็ทำไม่ได้เพราะว่าเซลล์มันมันไม่เหลือกล้ามเนื้อให้เราสร้างแล้วไง มันก็จะไปก่อนอ่ะแล้วแต่นะ <laughs> แต่พี่นางกินนะ พี่นางกลัวแก่ พี่นางกลัวแก่พี่นางกลัวทำงานไม่ได้ก็เลยต้องกินเสริมหน่อยนึงวันละเม็ดก็ยังดีนะน้องพิมพ์วิไลสนใจทักน้องเหมียวได้เลยหรือว่าทักหาพี่ก็ได้แล้วแต่เลยไม่เป็นไรทักน้องเหมียวได้เลยนะ อยากมาแบ่งปันสาวๆที่รักสุขภาพนะจะบอกเลยเราเป็นวัยทำงาน บางบางคนนะจัดไปพี่สนใจอ่าน้องพิมพ์วิไลทักได้เลยนะทักหาน้องเหมียวก็ได้ทักหาพี่นางก็ได้นะไม่เป็นไรนะจ๊ะน้องพิมพ์วิไลจ๋า นี่นะจะบอกให้นี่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  เป็นอย่างนี้ กินแล้วไปแบกกะละมังสบายเลยพี่นางนะกินแล้วไปแบกกะละมังสบายเลยอายุจะสี่สิบหกแล้วแต่ก็ยังสาวๆอยู่ <laughs> ไม่ได้ว่าตัวเองสาวนะจะบอกว่าต้องทำงานหาเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวไปก่อน <laughs> วัยเราต้องทำงานหาเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวจะบอกว่าผัวทำงานนะ <laughs> เราต้องช่วยเขาไงเพราะถ้าเราไม่ช่วยเขาใช่ไหมล่ะเราจะนั่งกินนอนกินมันก็ไม่ใช่นะเราต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวเราต้องเราต้องเอาตัวเองให้สวยก่อนสุขภาพดีก่อนคนอื่นช่างเขาแต่เราต้องสวยต้องสุขภาพดีนะเออ อย่าลืมนะทุกคนสาวๆบอกออกเลยออกเลย เรื่องเรื่องเงินจะบอกว่าเรื่องเงินก็เรื่องใหญ่แต่เรื่องสุขภาพก็ใหญ่เหมือนกันเนาะเรื่องสุขภาพก็ใหญ่เหมือนกันออกออกมาทำออกกำลังกายผมนะ จะบอกว่าเหงื่อไหลดีมากเลยเนี่ยพี่จัดพี่กินไปตัวนี้ พี่กินไปตัวนี้ไปพรีไบโอพรีไบโอด้วยแล้วก็ตัวนี้ด้วยนะ โบต้าพีพลัสตัวนี้ของพี่นางกินโบต้าพีพลัส ตัวนี้ มันช่วยทำให้ burn ดีไงมันทำให้ burn ตัว plus นะตัว plus เนี่ย มันช่วยทำให้ burn ดีเวลาเราออกกำลังกายไงเหงื่อมันจะออกเร็วเป็นพิเศษเนาะนี่แหละ เดี๋ยวน้องเหมียวจะโอ้เห็นไหม เนี่ยขนาดไม่ได้วิ่งอะไรมากมายเลยนะเหงื่อก็จะเต็มตัวแล้วโอ้ยเนี่ย จัดไปเลยค่ะ สาวๆบอกเลยสาวๆจะต้องดูแลตัวเองนะรักลูกรักผัว จนลืมดูแลตัวเองนะไม่ได้นะ <laughs> รักลูกรักผัวจนลืมดูตัวเองไม่ได้เราต้องสวยเราต้องแข็งแรงนะ <laughs> น้องเหมียวอยู่ไหน เห็นไหมพี่บอกว่าเห็นไหมตัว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  พี ไบโอ พลัสเนี่ยมันช่วย burn ทำให้เหงื่อออกดีว่าไหมน้องอารีเนาะเวลาเรากินไปแล้วเนาะเห็นไหมมันจะออกเหงื่อดีนะไม่ได้วิ่งไม่ได้อะไรเลยนะทุกคน แต่ว่า มัน burn ไง เดี๋ยวจะกลับมาใส่เสื้อผ้าอีกได้อีก โอ้ยมันก็จะเย็นๆหน่อยหนึ่งนะ นี่แหละ นานเพื่อนดาเพื่อนดามาดูเราเนี่ย เราท้องเก้าเดือนแล้วไม่คลอดสักทีหนึ่ง ต้องออกกำลังกายออก กี่โมงแล้วจะเที่ยงแล้วยังยังต้องแดงต้องแดงอยู่ตรงนี้อยู่เลย ออกกำลังกายเพื่อนดา ออกกำลังกายเดี๋ยวจะเอาโบแล้วติดอันนี้โบตาพีติดไว้ข้างบนให้น้องเหมียว ขายของตลอดเวลา วันนี้พามาบิดผ้าทุกคน พามาบิดผ้านะ โลโก้โบตาพีตั้งอยู่ข้างหน้า เพราะว่า เพราะว่าตัวช่วยดีมากเลยนะตัวนี้ ออกกำลังกายแล้วเราไม่กินโปรตีน เราก็ถ้าเราไม่กินโปรตีนเม็ดแบบนี้นะ <laughs> ถ้าเราไม่กินโปรตีนเม็ดแบบนี้นะให้เรากินไข่เนาะ กินไข่วันละ นางกินวันละเจ็ดแปดฟองเลยนะ กินไข่มันมีข้อดีมันมีโปรตีนนะแต่ว่าข้อเสีย ทุกคนสงสาร สงสารไหมคะนาง ตดอยู่มัดมือ <laughs> พี่นางกินไข่วันละเจ็ดแปดฟอง ตดทั้งวันเขาจะไล่หนีออกจากบ้านแล้วทุกคน <laughs> โอ้นี่แหละข้อเสียของไข่เนาะมันข้อดีมันเราไม่เหี่ยวไงไข่ไข่ก็ดีนะ มันไม่เหี่ยวแต่มันแต่มันมันตด <laughs> ฉะนั้น กินอันนี้บ้างกินไข่บ้างผสมกันมันจะได้มันจะได้แบบว่าสมดุลเนาะไม่ใช่แบบไข่เยอะเกิน ตดทั้งวัน กินอันนี้เยอะเกิน ไม่ได้อีกเปลืองอีก <laughs> เปลืองอีกกินวันละเม็ดก่อนกินวันละเม็ดก่อนนะสาวๆอย่างน้อยก็คือ เนาะกินไข่ด้วยอันนี้ไปด้วยเสริมหลายๆอย่าง จะได้ไม่หนึ่ง สบายกระเป๋า สองจะไม่ตดเพื่อนบ้านจะไม่ใช่เพื่อนบ้านหรือคนในบ้านเลย คนในบ้านเขาจะ เขาจะรับไม่ได้ <laughs> กินไปไหนเคยต้มหน่อยมากใช่น้องอารีพี่กินได้แต่พี่ตดทั้งวันพี่ตดทั้งวัน <laughs> ตดทีไม่ใช่ปื๊ดอย่างนี้นะ เป็นแบบลูกกระสุนเลย <laughs> อย่างเงี้ยโอ้ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะนะ ตดทีแบบทุกคนในบ้านเขารู้เลยนะว่า วันนี้ต้องกินไข่มาแน่ๆเลย ระบบไม่ดีเนาะ นั่นแหละ ถึงต้องใช้ตัวช่วยนะ เขาบอกว่าวันก่อนเนาะมันเรื่องจริงนะเมื่อกี้เมื่อกี้พี่นางออกกำลังกายใช่ไหมสามีเนาะ ยิ้ม ยิ้มเดินยิ้มมา เนาะคนไหนที่นั่งกินข้าวอย่างเดียวนะโห เขาก็จะเป็นแบบว่า เขาก็จะแบบว่า กินอยู่นั่นแหละ กินอะไรทั้งวัน ใช่ไหม อย่าลืมนะสาวๆนี่นะ โบตาพี จะบอกว่า เป็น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 งานขายที่ เป็นงาน เป็นงานขายที่อันนั้นมากเลยนะทุกคนค่ะ นะคะใครอยากหุ่น firm หุ่นสวย เรากินโปรตีนได้น้อย แนะนำรุ่นนี้เลย โปรตีนเม็ด อย่าเข้าใจผิดคิดว่าเป็นอาหารเม็ดนะ โปรตีนเม็ดนะ เป็นโปรตีนเม็ดค่ะ กินง่าย ไม่เปลืองแรงไม่ต้องไปนั่งชง ไม่ต้องชงนะ เราก็กินง่าย ๆ แบบนี้เลย กี่ชั่วโมงแล้ว โอ้ยน่าจะได้แล้วแหละน้องอารีจ้าเดี๋ยวพี่จะต้องไปก่อนแล้วนะ ทุกคนนะ เอามาแค่เหงื่ออะไรเดี๋ยวเราจะมาเช็คกันว่าดีขึ้นหรือยังนะอู้เห็นบ่น้องอารีเอ้ยเอ่ยเท่าๆเอ่ยก็อยากงามคือกันได้เพราะว่าเอ่ยอยู่กับคนงาม เห็นน้องเหมียวงามสมือสมือเอ่ยก็อยากงาม ใส่ชุดใดก็งาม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 ไปก่อนจ้าเราเราจะต้อง เวลาเราจะมองสาวๆคนไหนไม่สวยเราหลับตาก่อนหา <laughs> คนไหนสวยแล้วก็เบิกตาเบิงเลย <laughs> ก็ทำอะไรมา บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs> จ้า